สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเรานะคะในรายการ Natural Travel ค่ะ วันนี้พวกเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนกันคะคุณปุ๊ก
วันนี้นะคะรายการของพวกเราจะพาคุณผู้ชมไปท่องอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะและอุทยานแห่งชาติที่นี่นะคะมีพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดในประเทศไทยและยังอุดมไปด้วยระบบนิเวศที่สมบูรณ์และสัตว์ป่านานาชนิดค่ะ
โห คุณผู้ชมฟังกันแล้วก็คงจะอยากไปลองไปเที่ยวดูสัตว์ป่ากันนะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณแบงก์ก็ได้รอกันอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ งั้นพวกเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และอย่างที่เห็นกันนะครับว่าที่เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้นานาพันธุ์และสัตว์ป่าจำนวนมากมายเลยนะครับผม ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก ไม่มีการบุกรุกพื้นที่เพื่อสร้างเกษตรกรรมหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ และจุดที่ผมอยู่นะครับ เรียกว่าลานกางเต็นท์บ้านกลาง ซึ่งที่นี่นะครับจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมาพักผ่อน แล้วก็จุดที่มีการดูสัตว์กันมากมายครับ ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ได้ข่าวกันว่า มีสัตว์ป่าจำนวนนานาพันธุ์เลย เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะครับว่าจะมีจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า ไปกันเลยครับ
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าสัตว์ป่าแต่ละชนิดในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประจำถิ่นซึ่งสามารถหาดูได้ยาก เสือโคร่งและเสือดาวเป็นสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ที่สุดในอุทยาน นกกกเป็นนกเงือกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดจากทั้งหมด สิบสอง ชนิด มีความยาวปากถึงปลายหาง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร นกแก๊กก็เป็นนกเงือกชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กที่สุด ซึ่งมีขนาดความยาวปากถึงปลายหาง เจ็ดสิบ เซนติเมตร
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่ทางรายการนำมาแนะนำให้คุณผู้ชม มันสวยงามและก็น่าประทับใจมากๆเลยนะคะ และมันก็ควรค่าแก่การอนุรักษ์มากๆด้วยนะคะคุณปุ๊ก
ใช่แล้วล่ะค่ะแต่คงน่าเสียดายถ้าหากว่าสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติดีๆแบบนี้นะคะจะถูกทำลายให้ลดน้อยลงไปดังนั้นเราในฐานะของนักท่องเที่ยวที่ดีนะคะต้องรู้จักที่จะปฏิบัติตัวให้เหมาะสมไม่ไปรุกล้ำทำลายสัตว์ป่าและระบบนิเวศดีๆเหล่านั้นค่ะ
ค่ะ แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ Natural Travel รายการที่จะเฟ้นหาสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมได้ผจญภัยไปกับพวกเราค่ะ
รอติดตามนะคะว่าในครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ